ขอพรคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมถึงต้องถวายกล้วย สำหรับใครที่มาขอพรคุณแม่บุญเรือนจะที่วัดอาวุธวิกสิตาราม หรือที่วัดสัมพันธวงศ์ก็ดี คงจะเห็นว่าผู้ที่มากราบสักการะคุณแม่ส่วนใหญ่มักจะนำกล้วยมาถวายคุณแม่ ซึ่งสาเหตุที่คนมักจะนำกล้วยมาขอพรท่านก็คงจะมาจากคำแนะนำและประสบการณ์ของหลาย ๆ ท่านที่ขอพรสำเร็จจากการถวายกล้วยจึงเกิดการบอกต่อนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ผมเองก็ต้องบอกว่าเรื่องการถวายกล้วย หรือถวายของอื่นๆให้กับคุณแม่บุญเรือน เป็นเรื่องที่แล้วแต่บุคคลจะทำหรือไม่ทำก็ได้ เพราะเดิมทีศิษย์เก่าๆจะรู้กันว่า ขอพรคุณแม่บุญเรือนให้ขอได้เลย ไม่ต้องบนบานศาลกล่าว หรือถวายอะไรใด ๆ ก็สำเร็จได้เหมือนกัน เพราะความปรารถนาของคุณแม่บุญเรือน คือเมตตาศิษย์ทุกคนเท่าเทียมกัน จะมีของถวายหรือไม่มี ท่านก็ช่วยสงเคราะห์อย่างเต็มที่ หากเหมาะสมกับเหตุปัจจัยและบุญกรรมที่ได้ทำมา ท่านเคยบอกไว้ว่า ขอศิษย์ทุกคนจงมาหาฉันเพื่อเป็นผู้รับเท่านั้น ส่วนฉันจะเป็นผู้ให้อย่างแท้จริง ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน